เฮ้ย ไอ้นัท
หืม
ผลสอบภาษาอังกฤษเทอมนี้เป็นไงวะ
ก็เหมือนเดิมว่ะเหมือนทุกเทอมแหละ
ไหนมาดูดิ
มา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 
อุตาร้อยคะแนน เต็มเหมือนเดิมนี่นะ
ก็ใช่ไง
โอ้เก่งนะเก่ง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 
เทอมเนี้ยแม่งง่ายกว่าทุกเทอมเลยกลัวเซ็ง
เออง่ายง่ายโคตรง่ายง่ายมาก เห็นปุ๊บกราฟปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บอย่างนี้เลยจริงๆ
อืมใช่ไหม
จริงๆโอ้น้องทีวีมัน
กระดาษอะไรตก
อ๋อทีวีเอามานี่อุตาอุตาอุตาเอามานี่เอามานี่เอามานี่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 โอ้ยทิ้งไม่เป็นที่เป็นทางเลยไอ้พวกนี้นี่โอ้
ผล
แก๊ปเป็นไรวะวันนี้ท่าเยอะว่ะ
อุ้ยเปล่าไม่มีอะไรโอ้ยปกติ
เฮ้ยปิดบังอะไรปะเนี่ย
ปกติมากปกติเฉยเฉย
ใครทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง
โอ้
ผลคะแนนสอบวิชาภาษาอังกฤษนายวรนิต
โอ้
ลินกลมหนึ่งคะแนน
หนึ่งคะแนนเหรอ
เอามานี่เลยเอามานี่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ผู้รอบรู้ท่านแกปเปอร์เนี่ยพลาดท่าวิชาภาษาอังกฤษเหรอครับเนี่ย
เฮ้ยไม่ต้องชมเลยเขิน
ค่าทิ้งขยะห้าพัน
ชีวิตมันสวยซ้ำสวยซ้อนวะอังกฤษก็ตกหนึ่งคะแนนปรับอีกห้าพัน
ก็นี่ไง ให้พี่นัทติวให้ เพราะว่าพี่นัทเขาได้เต็ม แต่พี่แก๊ปสอบตก
เอาล่ะเทคนิคแรกนะเว้ยเขาเรียกว่า reading คือเทคนิคการอ่านเนี่ยคือเราต้องอ่านสมมุติเรามีข้อสอบใช่ไหม
อ่ะเรามีข้อสอบ
เราอ่านคำเราอ่านคำถามก่อนพอเราอ่านคำถามเนี่ยเราจะได้ความรู้กว้างๆเกี่ยว
โอเค
อ่า
กับว่าเรากำลังจะเจออะไรบ้างยิ่งเราจำคำถามได้แม่นยำเท่าไหร่นะเวลาเราไปอ่านเนื้อหาเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเฮ้ย
อ่า
พอเราเจอคำตอบเนี่ยเราหยิบคำตอบไปใส่ได้เลย
สุดยอดอะ
แล้วก็อีกอย่างนะเว้ยอันเนี้ย work แน่นอนคือถ้าเป็นคำถามแรกๆเนี่ยคำตอบก็จะอยู่ในย่อหน้าแรกๆถ้าเป็นคำถามกลางๆเนี่ยคำตอบก็จะอยู่ในย่อหน้ากลางๆถ้าเป็นคำถามสรุปท้ายๆก็ไปดูที่บทสรุปเลยถ้าไม่เข้าใจมีอีกเทคนิคหนึ่ง
อืม อืม
อะไร
เขาเรียกว่า skim reading แปลว่าผิวเผินเว้ย
อ๋อถ้าเกิดมีห้าบรรทัดก็อ่าน the แล้วก็อันท้ายเลย
ไม่ไหวไม่เล่น เล่นไม่เลิกได้ไหมเนี่ยสมมุติมีสักห้าบรรทัดเนี่ยเราอ่านอ่านแบบอ่านรวดเดียวปั๊บปั๊บปั๊บจับเฉพาะ main idea
อืม
อ่า
อ่าเราจะได้แบบไม่เสียเวลากับการอ่านแถมยังเข้าใจแบบจุดประสงค์หลักของเนื้อหาด้วย
อ่า
อืม
อืม
อ่าอีกอย่าง scanning
อืม
scanning นี่ต่างจาก skim นิดหน่อยคือการอ่านแบบผ่านๆเหมือนกันแต่ scanning เนี่ยคือเราจับเฉพาะข้อมูลสำคัญเช่นตัวเลขวันที่
อ๋อ
โอ
ชื่อ้ อ่าที่อยู่อ่าเข้าใจ
เพิ่งรู้
ไอเราเนี่ยนะก็นั่งอ่านไปจนหมดเลยนะ
อืม
สุดท้ายเป็นไงฮะหนึ่งเวลาไม่ทันสองทำไม่ได้สามไม่เข้าใจสุดท้ายโง่เลย
พี่นัทคะ
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
โอ้ย
วันนี้เทวีได้ความรู้เยอะเลยค่ะ